ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ สอง สิงหานะครับเข้าสู่เดือน แปด ของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊นะครับ Triumph ChiangMai ที่เอื้อเฟื้อรถคันนี้มาให้ทดสอบกันก็คือเป็นรถมอไซค์ Production Bike ที่มีเครื่องยนต์ใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบันก็คือ Triumph Rocket สาม นะครับตัวนี้เป็นตัว R แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือเป็นเป็นตัว จี ที นะฮะ Rocket สาม เป็นรถมอไซค์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย cc เป็นรถที่อย่าไปนับ Boss Hoss นะ <laughs> Boss Hoss นั่นมันเป็นเครื่อง วี แปด ไอตัวนี้เป็นเครื่องสูบเรียง สาม สูบนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในรถ Production Bike ในปัจจุบันก็เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับรถคันนี้กันแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ChiangMai ในช่วงคนน้อยๆนะฮะนักท่องเที่ยวตอนนี้มีแค่นักท่องเที่ยว ชาวไทยแล้วก็มีคนในพื้นที่เท่านั้นเองจริงๆแล้ว Rocket ทรี เนี่ยกับตัวนี้ก็คือ บี เอส เอ Rocket ทรี นะครับมันมีส่วนต่อเนื่องกันบางคนอาจจะสงสัยว่านี่มัน Triumph นะมันไม่ใช่ บี เอส เอ นะฮะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ บี เอส เอ กับ Triumph เนี่ยได้ผนวกเข้าไปรวมกัน แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าหกแปด เนี่ยทาง บี เอส เอ ก็ออกตัวที่ชื่อว่า Rocket ทรี ออกมานะฮะตอนนั้นเป็นลักษณะของเครื่องยนต์แบบสูบเรียง สาม สูบนะครับขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ cc ใส่เทคโนโลยีต่างๆเข้าไปค่อนข้างเยอะทางฝั่งของ Triumph เองเนี่ยก็มีตัวที่ชื่อว่า Trident นะฮะ Trident กับ บี เอส เอ Rocket ทรี เนี่ยได้แชร์ลักษณะทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวเฟรมเข้าไว้ด้วยกันเพราะฉะนั้นทางฝั่ง Triumph จะได้ชื่อว่า Trident แต่ว่าถ้าไปฝั่ง บี เอส เอ เนี่ยจะได้ชื่อว่า Rocket ทรี ทั้งสองตัวมีเครื่องยนต์ขนาดเท่ากันแล้วก็ใช้เครื่องยนต์แบบสามสูบเหมือนกันเพราะว่าอะไรในสมัยนั้นเนี่ยรถทางฝั่งอังกฤษจะเป็นเครื่องยนต์แบบ Parallel Twin นะครับแล้วก็ตัวที่มีชื่อเสียงของเขาก็ Tiger มีตัว Thunderbird นะฮะมีตัว Bonneville แต่คราวนี้ในตลาดรถระดับ Superbike เนี่ยในโลกเนี่ยกำลังมีญี่ปุ่นเข้ามานะครับญี่ปุ่นเนี่ยเปิดตัว ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เพราะฉะนั้นตัว Triumph หรือ บี เอส เอ เนี่ยก็เอาตัวที่ชื่อว่า Rocket ทรี หรือ Trident เนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์สามสูบขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ cc มาต่อกรด้วยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็สู้กระแสทางฝั่งญี่ปุ่นไม่ไหวก็เลยต้องปิดสายการผลิตรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เนี่ยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า พอหลังจากนั้นเนี่ย Triumph ก็เปิดตัวที่ชื่อว่า Rocket สาม ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสี่ รุ่นแรกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเครื่องยนต์แบบเดียวกันเนี่ยแหละครับก็คือเป็นแบบสูบเรียงสามสูบแล้วก็ ดูบึกบึนใหญ่มากนะฮะ คือตอนนั้นทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะมีฮาร์เลย์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่า cruiser ขนาด heavyweight คราวนี้ทางฝั่งอังกฤษอย่าง Triumph เองเนี่ยก็เลยบอกว่าอยากที่จะสร้างรถมอเตอร์ไซค์เพื่อมาจับตลาดทางฝั่งอเมริกันบ้าง ก็เลยสร้างตัว Triumph Rocket ทรี ขึ้นมา ซึ่งมีขนาดเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย cc นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของสูบเรียงวางขนานไปกับตัวเฟรม เป็นลักษณะของ สาม สูบตั้งนะครับ ใครเคยลองบ้างสำหรับตัว Triumph Rocket ทรี ตัวเก่า ผมยังไม่เคยลองนะฮะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า โอ้โห มันดูใหญ่มาก ลักษณะโครงสร้างของเครื่องยนต์แบบนี้เนี่ยเป็นยังไง ลักษณะโครงสร้างของตัวนี้ถ้าเรามองเนี่ยตัวเก่าจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะสูบเรียง สาม สูบ แล้วก็ส่งกำลังมาที่ชุดเกียร์ ชุดขับเคลื่อนด้านข้างนะฮะ แล้วก็ส่งกำลังไปด้านหลังก็คือเป็น Shaft Drive นะครับ ถ้ามองตัวนี้เนี่ยเราจะมองเห็นได้ว่าเครื่องยนต์ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ในที่สุด Triumph ก็เปิดตัว Rocket ทรี ตัวใหม่ขึ้นมาเมื่อปีที่แล้ว สองพันสิบเก้า แล้วก็ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย cc โครงสร้างของเครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัวเก่านะฮะ แต่ว่าพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีความแรง แต่รูปแบบก็ยังเป็นลักษณะเครื่องยนต์ สาม สูบเรียงที่วางขนานไปกับตัวเฟรมอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยปรับเปลี่ยนไปใหม่ทั้งหมด ซึ่งทั้งสองตัวทั้งตัว R เนี่ยแล้วก็ตัว จี ที เนี่ยใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกัน ใช้เฟรมแบบเดียวกันนะครับ แต่มีความแตกต่างก็คืออย่าง จี ที ตัวนี้มันก็จะใช้เป็น foot peg แบบ forward control เบาะนั่งก็จะเตี้ยกว่า R นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มีพระพิงหลังของคนซ้อน เครื่องยนต์ของทั้งสองตัวเนี่ยให้กำลังแรงบิดมหาศาลคือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ตัวแรงม้าเนี่ยให้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องยนต์ แล้วก็กำลังของทั้งสองตัว ก่อนที่เราจะไปดูตัวจริงกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นิดนึงนะฮะ ตัวนี้เป็นลักษณะของกราฟที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับตัวเก่าและตัวใหม่ จะเห็นว่าตัวใหม่เนี่ยกราฟมันดีดขึ้นมาสูงขึ้นนะฮะ ให้แรงม้าสูงขึ้นในรอบที่ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ อย่างที่เมื่อกี้บอกแรงบิดขนาด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนี่มันมหาศาลนะ ถ้าเกิดฝั่งฮาร์เลย์ตัวนี้ถ้าเทียบเป็นฟุตพาวก็ตกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าฟุตพาว ซึ่งมันค่อนข้างใหญ่ มันแรงมากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ Triumph เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อตอนต้นปีก็คือ Rocket ทรี ที เอฟ ซี หรือว่า Triumph Factory Custom นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษของ Rocket ทรี หลายๆคนคงอยากได้คันนี้นะครับ แล้วก็ของแต่งเขาให้มาเนี่ยก็คุ้มเหลือหลาย แต่งทั้งคันนะฮะ แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจที่มีอยู่แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คันเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ที่ได้ยินข่าวมาก็คือในประเทศไทยมีอยู่แค่ สิบ คัน ได้มาแค่ สิบ คัน แล้วก็ตอนนี้ สิบ คันนี้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เสียดายถ้าเกิดมีโอกาส อยากจะเห็นตัว ที เอฟ ซี สักครั้งนะฮะ โอเค เรารู้จักกับตัว Triumph Trident บี เอส เอ Rocket ทรี เข้าไปแล้ว แล้วก็ตัวก่อนหน้าที่จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูเจ้าตัวนี้บ้างก็คือ Triumph Rocket ทรี ในยุคปัจจุบันนะครับ โอเค วันนี้เรามาอยู่ที่ลานท่าแพนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่มีที่ดีๆ อย่างนี้ให้เรามาทำไลฟ์กันเช้านี้ เนี่ยครับ ก็คือตัว Triumph Rocket ทรี ในยุคปัจจุบัน แล้วก็จุดแรกที่เวลาเรามองรถคันนี้เนี่ย โอ้โห เครื่องยนต์คือมันอลังการเบ้อเร่อเพิ่มนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ สาม สูบเรียง จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราอยู่ทางด้านขวาของตัวรถนะฮะ เราก็จะเห็นตัวท่อไอเสียที่ออกมา สาม เส้น แล้วก็ไปรวมเข้ากับตัว Catalytic Converter แล้วก็ตัว Silencer นะฮะ ฝั่งนี้เนี่ยจะมีปลายท่อออกมาอยู่ สอง ปลาย อีกปลายหนึ่งเนี่ยมุดไปใต้ท้องนะครับ แล้วก็มีปลายท่ออยู่ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งนี้จะเห็นว่าตัว foot peg เขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งก็คือ mid control นะครับ เดี๋ยว riding position เดี๋ยวลองนั่งให้ดู คือตัว foot peg ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปรับขึ้นลงได้อีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะฮะ ก็คือระดับความสูงของตัว foot peg สามารถทำได้ ตัวเบาะรุ่นนี้ถ้าเป็นตัว R เนี่ยมันจะเป็นเบาะที่มีความสูงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม เซน เพราะฉะนั้นตัว R พอเรามาดูตัวภาพของมันเนี่ย R จะออกมาลักษณะเหมือนพวก Dragster นะครับ จะดูซิ่งกว่า แล้วก็ตัวแฮนด์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวแฮนด์แบบ drag bar โน้มตัวไปด้านหน้าเวลาเรานั่งในรถตัวนี้นะครับ ตัวด้านหน้าของตัวรถเนี่ยก็จะเห็นตัว radiator นะฮะ เป็นรังผึ้งขนาดใหญ่ ความร้อนของตัวนี้เท่าที่ผมลองขี่ สอง วันเนี่ย ก็ไม่ได้เจอรถติดโหดเหมือนในกรุงเทพนะครับ แต่ว่าเวลาพัดลมทำงานเวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ยความร้อนมันไม่ได้สูงอย่างที่เราคิด เออ มัน มันกำลังโอเคนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือตัวนี้เป็นลักษณะของเฟรม น้ำหนักที่หายไปของตัว Rocket สาม ในตัวปัจจุบันเนี่ยหายไปร่วม สี่สิบ โล ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมเท่านั้น ตัวเฟรมเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะฮะ นี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักตัวมันหายไป แล้วก็ช่องตัวนี้เป็นช่องดักอากาศเข้าไปในตัวเฟรม พอเข้าไปด้านในเสร็จปุ๊บเนี่ย ในนี้มันจะมีตัว air filter อยู่นะฮะ แล้วก็ผ่านอากาศ ไอ ดี เนี่ยเข้าไปทางด้านซ้ายของตัวรถ ที่เรามาดูทางด้านซ้ายของตัวรถกันก่อนนะครับ ทางด้านซ้ายของตัวรถเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีตัวครอบแล้วก็มีตัวท่อที่ลงมาจากตัวใต้ถังน้ำมันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกว่า air ramp นะฮะ ตัวเนี้ย air ramp มันจะอยู่ในตัวเฟรม พอมันมุดเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอ air filter เสร็จแล้วมันก็จะลงมาที่ตัว throttle body นะฮะ ตัว throttle body ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ส่งตัว ไอ ดี ที่ผสมกับน้ำมันเนี่ยเข้าไปใน เครื่องยนต์นะฮะ ซึ่ง สาม สูบของเขาเนี่ย สองพันห้าร้อย ซีซี ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ตกอยู่สูบละ แปดร้อย กว่า ซีซี เลยนะ เพราะฉะนั้นตัว throttle body เนี่ยปากเขาก็เลยค่อนข้างใหญ่แล้วก็แยกให้ สาม ตัวนะครับ มาดูด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นด้านล่างนะ ตรงบริเวณนี้ มันก็จะเป็นในส่วนของ crank ใช่ไหมครับ ตัวรถของ Triumph Rocket ทรี เนี่ย ถ้าเรามาดูจากมุมบนนะฮะ เราจะเห็นว่าด้านขวาด้านนี้นะครับ คือส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นสูบเรียงนะฮะ ส่วนด้านนี้เป็นส่วนของตัว throttle body แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันก็คือตัวชุดเกียร์นะครับ โครงสร้างของเขาเนี่ยใช้ชุดเกียร์ใน crank ใน crank เนี่ยในเนี้ยมันจะมีส่งกำลังออกมาด้านหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ถ่ายเข้ามาตรงชุดคลัชนะฮะ ชุดคลัชแล้วก็ผ่านมาที่ชุดเกียร์ จากชุดเกียร์ก็จะผ่านไปที่ตัว Shaft Drive นะครับ ก็จะเป็นตัวเพลาในการส่งกำลังเป็น Final Drive นะฮะ ก็อันนี้จะเป็นโครงสร้างของตัวรถ เพราะฉะนั้นเวลาเราขี่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าการขึ้นลงของสูบที่อยู่ด้านขวาเนี่ยมันจะส่งกำลังออกมาทำให้รถมีการดิ้นคล้ายๆกับลักษณะของบ็อกเซอร์ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เวลาเราขึ้นรถคันนี้เราจะรู้สึกไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ ส่วนด้านหน้าตัว front end ก็จะเป็นลักษณะโช้คแบบ upside down หรือว่า invert ก็ขนาด สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ แล้วก็สามารถปรับ compression ปรับ rebound ได้ เบรกด้านหน้าของ Triumph Rocket ทรี เนี่ยให้ Brembo เอ็ม โฟร์ มานะครับ Stylema ก็เป็นลักษณะของเบรกที่ทันสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน แล้วก็ให้มาเป็นเบรกคู่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นเรื่องของการหยุดรถเนี่ยหายห่วงนะฮะ มีระบบ เอ บี เอส มาให้ มันมีทั้ง เอ บี เอส ปกติแล้วก็ เอ บี เอส แบบ Cornering เอ บี เอส นะครับ ล้อหน้าเนี่ยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็หน้ากว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ยางมาเป็นตัว Avon Cobra นะฮะ ด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยฝั่งนี้มันจะเป็นตัวปรับนะครับ มันก็มีทั้งตัวฝั่งนี้จะเขียนว่า tension ฝั่งนี้จะเขียนว่า compression นะฮะ ก็จะเป็นปรับแข็งปรับหนืดนะฮะ ไฟด้านหน้าของตัว Triumph ตัวนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมก็คือเป็นลักษณะของไฟคู่ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยให้เป็น แอล อี ดี แล้วก็มี ดี อาร์ แอล มาให้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว จี ที เนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นลักษณะ windshield เล็กๆ ที่ให้สำหรับกันหน้าอกเวลาเราขี่ ด้านบนจะเห็นตัวถังน้ำมันเนี่ยให้ขนาด สิบแปด ลิตรมาให้นะครับ แล้วก็เติมเต็มถังเนี่ยวิ่งได้ประมาณสัก สองร้อยสามสิบ มั้ง เพราะว่าเห็นตัวเกจมันขึ้นโชว์ ตัวฝาถังเนี่ยให้มาเป็นทรงมอนซ่านะฮะ แล้วก็พอเปิดมาเสร็จปุ๊บก็จะมีตัวฝาขันน้ำมันอีกทีหนึ่ง มาด้านนี้ตัวช่องเติมน้ำมันเครื่องก็จะให้ทรงมาเป็นลักษณะของมอนซ่าด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ ด้านล่าง เนี่ยครับ อลังการตรงเนี้ยไอ้ Sharp Drive เขาเนี่ยโอ้โหงานเขาเนียบมากนะฮะแล้วก็มาถึงตัวชุดเพลาท้าย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ swing arm เดี่ยวนะฮะแบบ Pro Arm แล้วก็ตัวจานดิสอยู่ด้านใน ด้านหลังก็ให้ตัวตัว Brembo เอ็ม โฟร์ มาให้นะครับ แล้วก็ตัวที่มันเป็นซี่เนี่ยก็คือตัว Speed Sensor นะฮะ ตัวเซนเซอร์จะซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้ ก็งานทุกอย่างเก็บเนียนไปหมดอะดูดิ อย่างพวกสายไฟนะครับที่ไปที่ ไฟท้ายไอตัวป้ายทะเบียนด้านหลัง ตัวสายเบรกนะฮะเป็นสายถัก แล้วก็มีตัวล็อกสายเบรกมาให้ มีตัวครอบ ตัวนี้เหมือนเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เก็บงานพวกสายไฟมาเนียนทั้งคันนะครับ แล้วก็ไอจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เนียนจริงๆ ก็คือ พักเท้าคนซ้อนนะฮะ พอดึงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้กลายมาเป็นพักเท้า เวลาเราจะไม่มีคนซ้อนปุ๊บเราก็เก็บนะครับ แล้วก็ดันขึ้น มันก็จะเนียนเข้ากับตัวรถนะฮะ อันนี้เป็นงานของทาง Triumph ในยุคปัจจุบัน ซึ่งผมมองว่า โอ้โหทำไมเขาช่างคิดเนาะ เนียนทั้งคัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว License Holder นะครับ ตัวจับป้ายทะเบียน ใครที่สนใจใครที่อยู่ใน ChiangMai และอยากจะลองขี่รถคันนี้นะฮะ ตัว Rocket ทรี R นะครับ ก็นี่เลยโทรไปคุยกับทาง Triumph ChiangMai นะครับ สามารถที่จะขอเข้าไป test คันนี้ได้ เบอร์ก็ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด เจ็ด ห้า สอง สอง นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวแม็กล้อหลังขนาด สิบหก นิ้วนะครับ หน้ากว้าง สองร้อยสี่สิบ แล้วก็เป็นแบบ ยี่สิบ ก้าน จะเห็นโชว์ลายด้านขวาเพราะมันเป็น Pro Arm ใช่ไหมชุดโช้คหลังนะครับ เป็น monoshock ซ่อนอยู่กลางลำตัววางเฉียงเอาไว้นะฮะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นชุดโช้ค มีตัว piggyback มาให้ แล้วก็ สามารถปรับ preload ได้ สามารถปรับหนืด ปรับ compression ได้นะฮะ แต่ผมยังหาจุดปรับไม่เจอ รู้สึกมันจะมี knob ปรับ preload เป็นลักษณะไฮดรอลิกปรับนะครับ ก็ อันนี้เป็นจุดหนึ่ง ส่วนตัว พักเท้าคนซ้อนก็เหมือนเดิม ด้านนี้ก็เหมือน ฝั่งนู้นนะฮะ เนียนเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านบนกันตัวเบาะนะครับ เบาะนั่งของตัว Rocket สาม R เนี่ยจะสูงกว่า Rocket สาม จี ที อยู่ประมาณ สองจุดสาม เซน แล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะของคนซ้อน ตัว R เนี่ยจะเสียเปรียบตรงมันไม่มีอะไรเลยนะฮะตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็น จี ที เนี่ยมันจะมีจุดยึดพวกสายรัดอะไรต่างๆ แล้วก็มีตัวพิงหลังของคนซ้อน สำหรับเวลาเราจะสตาร์ทรถคันนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือเขาใช้อันนี้กันหมดแล้ว มันเป็นลักษณะของตัว Key Fob นะฮะ สามารถที่จะ เอากุญแจออกมาได้ หมุนกดนะครับ แล้วก็สามารถขันเบาะได้ ส่วนตัวกุญแจตัวนี้มันสามารถที่จะล็อกรถได้นะครับ เปิดปิดรถได้ อ่ะเราก็เก็บไว้ในกระเป๋า เวลาเราจะสตาร์ทรถเราก็กดด้านนี้เป็นปุ่มนะครับ ด้านขวา hand control ด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มด้านบนก็คือล็อกคอนะฮะ สามารถกดเสร็จปุ๊บแล้วก็ล็อกคอได้ แล้วก็ตัวไฟ hazard ตัวนี้เป็นปุ่ม on off นะครับ เปิดปิด เวลา start กดลงแล้วก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นปุ่ม home ส่วนด้านซ้ายเนี่ย ด้านบนก็จะเป็นตัว passing lamp นะครับ แล้วก็ตัวไฟก็จะมีให้เลือกก็คือเป็น ดี อาร์ แอล Daytime Running Light นะฮะ แล้วก็เปิดเป็นลักษณะไฟต่ำ หรือจะเปิดไฟต่ำขี่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control Cruise Control ของ Triumph ในตัวนี้ผมว่าใช้สะดวกดีนะ เมื่อวานผมลองใช้แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกโหมดนะครับ ฝั่งนี้เป็นตัวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเขาเนี่ยในปัจจุบันมี Auto Cancellation คือเวลาเรากดเลี้ยวปุ๊บเนี่ย แล้วเราวิ่งพอเจอโค้งเราชะลอใช่ไหมครับ พ้นโค้งแล้วเราเร่งขึ้น ตัวกล่องเนี่ยมันจะจับความเร็วตัวนี้เพื่อมาทำ Auto Cancellation นะฮะ ตัวนี้เป็นแตร แล้วก็ตัวนี้เป็น Selector Switch นะครับ เป็นลักษณะ Joystick สามารถปรับได้แล้วกด Select ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอเวลาเราเปิดปุ๊บ หน้าจอเนี่ยก็จะขึ้น Good Morning Rider นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยก็จะบอก ตอนนี้เราเลือกตัวโหมดของหน้าจอเนี่ยเป็นเข็มเนี่ยเป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็ตัวเลขตัวนี้เป็นความเร็ว ตอนนี้ก็จะมีบอกว่า Service in อีก หมื่นห้าพัน โลถึง Service นะครับ แล้วก็ตอนนี้รถคันนี้วิ่งไปแค่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะฮะ โอเค ดู temperature ได้ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูอัตราการบริโภคน้ำมันระยะทาง โอ้ คือหน้าจอ ที เอฟ ที ตัวนี้มันสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อเข้ากับ GoPro ควบคุมการทำงานของ GoPro ต่อเข้ากับ Google Map นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำทางเราได้โดยใช้ Google Map ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของทริปหนึ่งนะฮะ ทริปสอง สามารถที่จะรีเซ็ตได้ ส่วนเกจด้านนี้เป็นลักษณะของเกจน้ำมันว่าเหลือน้ำมันเท่าไหร่ พอกดลงไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหมเห็นไหมขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่นี่ขึ้นมาครึ่งถังนะครับ เมื่อกี้เรายังไม่ได้กดเตรียมที่ start ก็เลยไม่ขึ้น แล้วก็เวลาด้านนี้เราสามารถกด Home ได้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Setup ก็คือ Riding Mode สามารถที่จะเลือกโหมดได้มีทั้ง Rider Rain Road Sport นะครับ แล้วก็ Bike Setup สามารถที่จะใช้ Hill Hold Hill Hold เนี่ยเป็นลักษณะของเวลาเราขึ้นทางชันนะฮะ ถ้าเราเบรกในกลางทางชันปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถล็อกเบรกได้ แปลว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มือเบรก รอไว้เวลาเราจะวิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ดี ผมเคยใช้เวลาขี่อยู่บนภูเขาแล้วไปจอดตรงทางชันนะ ก็ช่วยเหลือได้เยอะ แล้วก็ตัว Indicator ก็สามารถปรับเลือกได้ Traction Control เลือกได้ Service สามารถเลือกได้ว่าจะ reset อะไรยังไงนะครับ อันนี้อีกตั้งปีหนึ่งนะกว่าที่เขาจะต้องเข้า Service แล้วก็มาที่ Trip Setup ก็สามารถที่จะเลือก Reset Trip จากตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ Display Setup เลือกธีมได้ เลือก Brightness ได้ เลือก Vision Tray โอ้โห อะไรวะเนี่ย เพียบเลย Gear Shift Indicator ก็ได้นะ คือถ้าเกิดคนชอบซัดเนี่ย สามารถที่จะเลือกลักษณะตัวนี้ได้ Unit Clock Date นะฮะ เลือกได้ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันต่างๆ main menu ของทาง Triumph Rocket ทรี นะครับ ที่ให้มา ใครที่สนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้กับทาง dealer นะครับ อ่ะสมมุติเวลาเราจะเลือกโหมด เราก็สามารถกดด้านซ้ายได้เลย มันก็จะขึ้นโหมดตรงนี้นะครับ เป็น Street เป็นอะไรพวกนี้ แล้วเราก็กดเลือก อืม เนี่ย เป็น Rain เป็นอะไรพวกนี้เนาะ อืม โอเค ก็ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวรถ Triumph เดี๋ยวลองมาฟังเสียงของเครื่องยนต์แบบสามสูบเรียงกันนิดนึงว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อันดับแรกผมต้องกดบีบคลัตช์ก่อน ก็เสียงของเครื่องยนต์แบบสามสูบเรียงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกระหึ่ม แม้จะเป็นแค่รถท่อที่แบบ ขนาดท่อเดิมโรงงานนี่ก็กระหึ่มแล้วอะเพราะฉะนั้นใครจะไปเปลี่ยนท่อนี่หายห่วงนะฮะ รายละเอียดของตัวรถก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาเราอยู่บนตัวรถเนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวรถจะเห็นว่า เบาะเนี่ยสูงอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ถ้าเกิดเป็น จี ที ตอนแรกนึกว่า จี ที มันจะสูงกว่า แต่ จี ที เนี่ยเตี้ยกว่า จี ที เบาะอยู่แค่ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ เวลาเรานั่งบนรถปุ๊บเนี่ยในความสูงของผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ ขาลงได้สบายๆนะครับ ก็ตัวแฮนด์เนี่ยอยู่ในลักษณะของแฮนด์แบบ drag bar อย่างที่บอก มันจะทำให้เรา โกโน้มไปด้านหน้านิดนึง ความกว้างของตัวแฮนด์ไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ตัว foot peg เป็นอยู่ในลำดับของ mid control mid control ตัวนี้มันจะไม่ใช่เป็น mid control คล้ายๆกับพวก บางยี่ห้อนะฮะ ตัว mid control เขาจะเยื้องไปด้านหน้าหน่อยนึง จะเห็นว่าเวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ย ขามันจะอยู่ในตำแหน่งเหมือนกับนั่งเก้าอี้อ่ะ มันไม่ มันไม่เชิงเข้ามาเป็น mid control แบบนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นไอตัวแบบเกียร์โยงพวก rear control แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น จี ที ก็จะได้ในส่วนของ forward control ก็จะเป็นทรงนี้ แล้วก็ตัวแฮนด์ที่ดึงเข้าหาตัวมากขึ้น ก็ทำให้ขี่สบายขึ้นนะฮะ ส่วนตัวถ้าเป็น forward control ของ จี ที เนี่ยสามารถที่จะปรับขึ้นหน้าได้อีกนิ้วหนึ่งถอยหลังได้อีกนิ้วหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นมันปรับได้ถึง ห้า เซนเนี่ยสำหรับตัว Cruise Control ของ จี ที สำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าขี่แบบนี้เป็นยังไงบ้าง ผมว่าก็ต้องทำความคุ้นเคยกันนิดนึงสำหรับคนที่ขี่ cruiser เป็นหลักนะครับ ก็สามารถทำความคุ้นเคยกับรถได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ เวลาเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ย อย่างที่บอกตัวเครื่องมันอยู่ด้านขวานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสลักษณะความรู้สึกเหมือนกับมันดิ้นนิดๆนะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ คือเกียร์ตัวนี้มันเป็น helical clutch นะฮะ helical clutch เป็นยังไงก็คือลักษณะของเกียร์เฉียง แล้วมันช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลเรื่องของเสียงนะฮะ แล้วก็ตัวคลัตช์ตัวนี้เป็นลักษณะของ hydraulic clutch นะครับ ก็คือเป็นคลัตช์น้ำมันแล้ว เพราะฉะนั้นคลัตช์น้ำมันตัวนี้มันง่ายในการที่จะบีบ แล้วก็ใช้แรงน้อยกว่าปกตินะฮะ ตัวคลัตช์เป็นลักษณะของกระปุก แล้วก็มีโลโก้ Brembo อยู่ด้านบนด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้ถ้าไม่มีตัวคลัตช์ไฮดรอลิกแล้วก็มีระบบของ Torque Assist นะฮะ ก็คือช่วยส่งกำลังแรงบิดของรถขนาด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็ติดปลายแฮนด์ตัวมือเบรกของตัว ที เอฟ ซี เนี่ยได้เป็นตัวของตัวแต่งของ Brembo ด้วยนะ ผมเรียกไม่ถูกแต่ว่าตัวนั้นเจ๋งนะครับ แต่ตัวนี้ก็นับว่าเจ๋งแล้วเพราะว่ามันเป็นเบรกที่เรียกว่าเขาเรียกว่า radial brake ใช่ไหมมันไม่ใช่ axial brake แล้วก็ตัว caliper ก็เป็น monoblock เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการจับ caliper ของตัว monoblock เนี่ยก็จะต่างกับพวกไอ้ axial ในสมัยก่อนนะครับ ช่วยในเรื่องของแรงเบรกได้ดี ก็ทั้งหมดทุกอย่างตัวนี้จะเห็นว่ามี ดี อาร์ แอล แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวทุกอย่างเป็น แอล อี ดี กันหมดแล้วนะฮะ ก็เป็นรถที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งนะครับ Triumph Rocket ทรี นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ใครที่สนใจเนี่ยติดต่อได้เลยนะครับกับทาง Triumph ChiangMai นะฮะ ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลย ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊นะครับ แล้วก็ Triumph ChiangMai ที่เอื้อเฟื้อรถคันนี้มาให้ทดสอบกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปลองขี่กับเจ้า Rocket ทรี R นะฮะ ตัวนี้แล้วก็บรรยากาศที่ ChiangMai อ่ะ ก่อนอื่นก็ สตาร์ทรถ ตรงนี้ก็ บริเวณประตูท่าแพเนี่ยมอไซค์ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็เห็นรถยนต์ขึ้นมานะเขามาถ่ายรูป คือหลายๆคนเนี่ยจะถามผมว่าโห รถกี่ซีซีอ่ะคันใหญ่ ใหญ่มากนะฮะ ก็ สองพันห้าร้อย ซีซี พอตอบเข้าไปเสร็จปุ๊บทุกคนก็จะตกใจนิดๆแล้วก็บอกว่า เมื่อกี้ แล้วก็บอกว่าไม่เคยเห็นรถที่มันใหญ่ขนาดนี้ ก็ ผมเองผมก็เพิ่งเคยขี่รถที่มันไซส์เนี้ยนะครับ คือปกติเราขี่กันใหญ่สุดก็ พันแปดร้อยใช่ไหมพันเก้า สองพัน อันนี้มัน สองพันห้าร้อย นะฮะเคยขี่ครั้งเคยไปคล่อมครั้งเดียวก็คือ Boss Horse หกพัน กว่า แต่ว่าก็ไม่เคยขี่ พอมาขี่คันนี้ สองพันห้าร้อย ซีซี มันเป็นรถที่ไม่รู้สึกหนักอะไรเลยนะเพราะว่าน้ำหนักตัวสองร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลกรัมเนี่ย มัน มันไม่ได้หนัก ไปกว่ารถคันอื่นเลยนะครับ คือรถบางคันเนี่ยตกอยู่สามร้อยกว่า สี่ร้อยก็มีผมจะขี่รถสี่ร้อยโลบ่อย เวลาออกทริปยาว พอมาเจอคันนี้ที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยมันก็เลยรู้สึกเป็นรถที่ไซส์กลางกันนั่นเอง แล้ว ตัวรถเขาเองเขาก็ทำออกมาค่อนข้างดี ในส่วนของ riding position นะครับที่ มีเป็นแฮนด์ออกเป็น drag bar แล้วก็เป็น foot control แบบ mid control นะฮะ ตัวเฟรมเนี่ยอย่างที่เมื่อเช้าเอาให้ดูก็คือมันเป็นเฟรมอลูมิเนียมเพราะฉะนั้น ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นจุดเชื่อมระหว่าง ตัวเฟรมเหมือนกับเครื่องยนต์โดนห้อยเอาไว้อะและด้านล่างไม่มีไม่มีเฟรม น้ำหนักทุกอย่างมันก็เลยออกมาแล้วลงตัวนะฮะ รถ ตัว Triumph คันนี้เนี่ย แค่ขึ้นลองคล่อมนะแล้วก็ ยกรถตั้งผมว่า ทุกคนก็ต้องบอกได้ว่ามันต้องขี่ง่ายแน่นอนนะครับ แล้วมันก็ขี่ง่ายจริงๆ